คันนี้เป็นรถที่ลูกค้าตามหากันเยอะมาก มีหลายท่านหลายคนที่ตามหาอยากได้รถกระบะแคบผ่อนไม่เกิน 8,000 มีไหมครับ อยากได้กระบะผ่อนไม่เกิน 9,000 มีไหมครับ วันนี้ผมมีกระบะแคบมาเป็นแคบ Prerunner ตัวใหม่ด้วยนะครับ Toyota Champ Prerunner จริงๆแล้วเดิมๆของเขาเนี่ยในปีที่แล้วที่ผมขายราคาอยู่ 499,000 บาท ราคาผ่อนต่อเดือนเดือนละ 9,000 บาท วันนี้ครับในปี 2566 ผมขออนุญาตมาทำโปรโมชั่นลดราคาลงมาครับสำหรับลูกค้าในปี 2566 วันนี้คุณสามารถซื้อ Toyota Vigo Champ Prerunner ข้างหลังผม 2.5 สภาพสวยมากๆนะ ปี 2015 Minor Change แล้วภายในดำแล้ว ผมขายจาก 499,000 บาท ผมลดราคาให้ 70,000 บาท วันนี้คุณจะสามารถซื้อรถ Toyota Vigo Champ ที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย ออกรถ0 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 และที่สำคัญเป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาด วันนี้ต้อนรับปีใหม่ครับ 2566 เต็นท์วรชัยคาร์จัดของขวัญรัวๆเลยฮะ ดูสภาพครับ ภายนอกของเขาเป็นสีบรอนซ์เงินครับ ทางเต็นท์ของเรานะครับ ได้จัดการเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งริ้วรอยฮะ ขนมงขนแมวสะเก็ดหินนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆบนรถทั่วไป แต่ว่ารถคันนี้ไม่มีเลยครับเพราะของเราดูแลเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยหมดแล้ว สภาพเขาใหม่มากๆจริงๆ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำครับผม สวยมากๆพวงมาลัย multifunction แล้วเครื่องเสียงเป็นอะคริลิกแล้วอย่างงามเลยฮะ วันนี้ใครอยากได้ครับพี่ครับตะกี้ผมลดราคาให้ลูกค้าเหลือ 429 อ้าวผมพูดราคาผิดนะ ผมก็ให้ไปนะครับ ให้ไป 429 ในพูดแล้วก็ให้ไป จริง ๆ แล้วจะลดให้เหลือ 439 นะ แต่มันพูดผิดก็ต้องให้ครับ นี่ฮะความสวยงามของเจ้ารถคันนี้ครับ ไม่มีที่ติครับลูกค้าครับ สวยงามฮะวันนี้ใครอยากได้นะครับ โทรมานะครับผม 08646 ตัวแล้วก็ 7 ครับ ยินดีรับสายลูกค้าทุกท่านนะรถสวยแบบนี้ไม่รอต้าไม่รอใคร เทศกาลปีใหม่แบบนี้ทางวรชัยคาร์จัดให้ลูกค้าแล้วครับผ่อนแค่เดือนละ 8,000 บาทใครสนใจโทรมาครับ